มันทำอะไรที่นี่ครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนแม่นางจะเป็นบ้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องน้า บุญนะครับ วันนี้ผมก็จะนำผ้าคลุมไหล่นะครับ ไปถวายกับพ่อปู่มหาเสน่ห์เหมือนเดิมนะครับ ที่จริงผมก็จะนำไปถวายท่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อวานเกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับ ที่เจอกับหมอผีนะครับ สายมนต์ดำนะครับ ที่จะนำดวงวิญญาณของแม่นางลีลาวดีนะครับ เอาไปเป็นวิญญาณ ไปเป็นทาสรับใช้ของมันนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ผมได้เข้าไปช่วยนางทันนะครับ ไม่งั้นนี่นางได้ตกเป็นทาสของหมอผีนะครับ แต่ว่าให้ผมเดาไว้นี่ หมอผีคนนี้นี่น่าจะมีวิชาอาคมแข็งแกร่งมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยสู้กับหมอผีแล้วนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมก็ต้องคอยระวังคอยช่วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะนำผ้าคลุมไหล่ไปถวายกับพ่อปู่มหาเสน่ห์นะครับ ที่ท่านได้อาศัยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราออกเดินทางกันดีกว่านะครับ ก่อนจะเดินทางก็ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ วันนี้นะครับ <coughs> ในวันหนึ่งนะครับ ที่ผมจะไปถวายผ้าให้กับพ่อปู่มหาเสน่ห์นะครับ ที่จริงผมก็จะไปถวายให้ท่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีผมดันเจอกับหมอผีนะครับ ที่กำลังทำพิธีจะเอาดวงวิญญาณของแม่นางลีลาวดีนะครับ เอาไปเป็นทาสรับใช้ของมันนะครับ แล้วโชคดีที่ผมไปช่วยได้ทันครับ แต่ความจริงผมคิดว่า มันน่าจะกลับมาอีกนะครับ ผมต้องคอยเฝ้าดูนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาผ้าของ พระที่ FC ฝากมาให้ผมนะครับ ไปถวายให้กับ พ่อปู่มหาเสน่ห์นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ระหว่างทางนี้ผมจะออกสำรวจทางด้วยนะครับ ว่า มีอะไรไหมนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ใบไม้แห้งหมดเลยครับ แถวนี้ก็ น่าจะเกิดไฟไหม้ ไฟไหม้ป่า ง่ายเลยนะครับ เพราะว่า มีกิ่งไม้แห้งเยอะเลยนะครับ ใบไม้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ รอบๆ ป่าที่ผมเดินทางนะครับ เสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับ เราไปหาต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาไกลมากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าอีกไม่ไกลก็น่าจะพบกับพ่อปู่แล้วนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมก็จะฝากช่องผมนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ FC คนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูผม แล้วก็ FC คนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผมได้ยินมาจากลุงไพรว่าท่านฤาษีไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวอีก 2-3 วันผมจะไปหาท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะนำสมุนไพรไปให้ท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวพ่อปู่ฤาษีท่านน่าจะไม่สบายครับ เดี๋ยวผมจะนำยาสมุนไพรไปถวายให้กับพ่อปู่ฤาษีหน่อยนะครับ ท่านน่าจะเป็นไข้ป่านะครับ เดี๋ยวเราไป เฮ้ย เมื่อพูดจาอะไรไปอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะ เมื่อมันจะเป็นผู้หญิงครับ สวัสดีครับแม่นาง แม่นางมาทำอะไรที่นี่ครับ ผมรู้สึกว่าเหมือนแม่นางจะเป็นใบ้นะครับ อ๋อ แม่นางพูดไม่ได้ครับ แม่นางเป็นใบ้ใช่ไหมครับ แล้วแม่นางมาทำอะไรที่นี่ครับ อ๋อ แม่นางอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมต้องสื่อสารกับแม่นางให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าแม่นางพูดไม่ได้นะครับ แล้วแม่นางมาอยู่ที่นี่ได้ไงครับ ก็แม่นางเป็นคนในป่านี้ใช่ไหมครับ แม่นางบอกแม่นางเป็นคนในป่านะครับ แม่นางต้องการให้ผมช่วยอะไรแม่นางหรือเปล่าครับ แล้วแม่นางต้องการอะไรจากผมหรือเปล่าครับ นี่แม่นางเป็นผีหรือเป็นคนครับ แม่นางเป็นคนใช่ไหมครับ นี่แม่นางอยู่คนเดียวเหรอครับ หรืออยู่กับพวก แล้วแม่นางอยู่คนเดียวเนี่ย แม่นางไม่กลัวอะไรเลยครับ อย่างผมคิดว่าถ้าผมจะถามชื่อนี่ผมน่าจะไม่รู้นะ เพราะว่าแม่นางพูดไม่ได้นะครับ มีชื่อไหมแม่นาง มีชื่อไหม ชื่อ แม่นางน่าจะบอกผมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอางี้ผมเรียกแม่นางว่าธิดานะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกแม่นางว่าธิดานะครับ อะไรนะครับ ผมขออีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อ ก็คือแม่นางจะให้ผมออกไปหาอาหารให้แม่นางใช่ไหมครับ หรือผลไม้พวกนี้ อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะออกไปหาอาหารให้แม่นางนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาผลไม้หรืออะไรที่แม่นางกินได้นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้นะครับ เป็นน้ำพวกนี้นะครับ นี่ครับ รอบๆ ที่แม่นางอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอออกไปหาผลไม้ให้แม่นางก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะหาที่พักให้แม่นางนะครับ ไปหาพวกน้ำพวกผลไม้ให้แม่นางก่อนนะครับ รู้สึกว่าแม่นางอยากจะให้ผมไปหาผลไม้ให้แม่นางนะครับ เพราะแม่นางนี่เป็นใบ้นะครับ พูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมเรียกแม่นางว่าแม่นางธิดานะครับ เพราะถ้าผมถามชื่อแม่นาง แม่นางก็พูดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะนำผ้าไปให้พ่อปู่มหาเสน่ห์ ผมขอช่วยแม่นางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาว่าง เดี๋ยวผมจะนำผ้าคลุมไหล่ไปให้พ่อปู่มหาเสน่ห์นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปหาผลไม้เสบียงก็ให้แม่นางก่อนนะครับ ก่อนผมจะไปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ